เหนื่อยกับการกล่อมลูกน้อยให้นอนอยู่หรือเปล่า ปัญหาลูกน้อยนอนยากติดมือ ต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เอิร์ธอยากแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ลองใช้เปลไกวไฟฟ้ารุ่นใหม่จากแบรนด์ Saker ตัวช่วยให้ลูกน้อยรู้สึกปลอดภัยหลับได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องอุ้ม
เปลไกวไฟฟ้า Saker ตัวช่วยอัจฉริยะสเปคหลักหมื่นในราคาหลักพัน จับจังหวะการไกวได้เสมือนคุณแม่อุ้มเอง แรงไกวนุ่มนวลสม่ำเสมอ
ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ตรวจจับการเคลื่อนไหว ไกวต่อเนื่องอัตโนมัติจนกว่าลูกน้อยจะหลับสนิท ตัวช่วยที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เหนื่อยน้อยลง ไม่ต้องเมื่อยมือ ไม่ต้องกล่อมนาน
รุ่นนี้เขาเสริมฟังก์ชันที่ทำให้คุณแม่สะดวกต่อการใช้งานขึ้นอีก เทคโนโลยีหน้าจอแบบ แอล อี ดี ทัชสกรีนใช้งานง่าย สั่งการผ่านแอปพลิเคชันและรีโมทจากระยะไกลได้ คุณแม่สามารถตั้งเวลาไกวอัตโนมัติได้ถึง สาม ระดับ และสามารถปรับในแอปได้เองสูงสุดถึง หกสิบ นาที
ปรับระดับการไกวได้ถึง ห้า ระดับ ปรับระดับพนักพิงได้ สอง ระดับ ช่วยลดอาการโคลิกและลดอาการกรดไหลย้อนได้ดีเยี่ยม ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระได้ดี ปลอดภัยด้วยสายล็อกนิรภัย ห้า จุด เป็นได้ทั้งที่นั่งและที่นอนของลูกน้อย มาพร้อมเพลงกล่อมในตัว ส่งผลต่อพัฒนาการและการเจริญเติบโตได้ดีกว่า เชื่อมเพลงโปรดลูกน้อยผ่านบลูทูธได้
เหมาะสำหรับเด็กแรกเกิดจนถึง สาม ปี หรือน้ำหนักไม่เกิน สิบห้า กิโลกรัม รับประกันระบบไฟฟ้า สอง ปี สินค้าผ่านมาตรฐาน มอก.ไทย และมาตรฐานความปลอดภัย อี เอ็น เจ็ดหนึ่ง จากยุโรป
ปลอดภัย สอง ชั้น ด้วยโหมดล็อกป้องกันเด็กกด แถมให้ฟรีโมบายของเล่นเสริมพัฒนาการ พร้อมมุ้งกันยุงและแมลง ติดตั้งง่าย พกพาสะดวกไม่ต้องเสียบไฟบ้าน
ใช้แล้วมั่นใจปลอดภัย ไร้สารก่อมะเร็ง สารหนู ตะกั่ว ปรอท และแคดเมียม ไร้สารพิษและสารอันตรายทุกชนิดไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ ให้เจ้าตัวน้อยหลับง่ายขึ้น นานขึ้น ส่งผลต่อพัฒนาการที่ดีกว่าที่เคยเป็น ด้วยเปลไกวไฟฟ้าสุดล้ำด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ จากแบรนด์ Saker